Three, two, one, go!
ชูวับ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 โว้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 ใครเคยเพ้อรำพันฉันรักเธอ สุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่น เป็นรักปลอมอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ใครรักเธอมันฉันนั่นเอง อยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รัก
ถ้าเราพูดถึงพี่อ้อยรัชนีกรและพี่ดำดำรงเกียรติ เราคิดถึงอะไรในตัวพี่ๆทั้งสองคนเราไปดูกันค่ะ
มาดูมาดู
ป้าอ้อยรักความสะอาด
พี่ดำเป็นกรรมการที่เก่งที่สุด
ป้าอ้อยชอบให้อาหารปลา และปลูกต้นไม้
พี่ดำรักการออกกำลังกายที่สุด
พี่อ้อยชอบกินส้มตำ
ส่วนพี่ดำชอบกินแกงใต้
เย้ อะไรครับ
อืม อร่อย
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ คือเรื่องมหัศจรรย์